สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้กับหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาสำหรับใบพัดลมเราแตกนะครับ แล้วเราจะไปซื้อใบมาเปลี่ยนใหม่ครับ เรามีวิธีดูง่าย ๆนะครับ โดยที่เราเวลาไปเปลี่ยนเราไม่ต้องไปถือใบพัดลมไปด้วย เราไปถึงเราสามารถบอกคนขายได้เลยครับว่าพัดลมเราขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการดูนะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะดูตรงไหน นี่นะครับ วิธีการดูนะครับนี่ครับก็จะมีป้ายฉลากนะครับ หรือสติกเกอร์เขาติดไว้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเขียนไว้ว่ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรแล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะครับนี่ครับเราดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดจะเขียนว่าขนาด 16 นิ้วนะครับ เมื่อเราดูแล้วจำไว้นะครับ เราก็จะไปบอกกับคนขายนะครับว่า ขอซื้อใบพัดลมขนาด 16 นิ้วนะครับ ยี่ห้ออะไรนะครับ เขาก็จะหยิบให้เราทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถือใบพัดลมไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ